น้องแรกน้องอย่ามายัดน้องแรกน้องเจ็บเขาน้องบอย่ามยอย่ายน้องบาอย่ายัดอย่ายัอย่าม้องน้องเจ็บเขามีหน้าจะมีระบบมีหน้าจะมีระบบน้องตัวน้องคงอย่ายอย่าน้องตัวน้องคงอย่ามายอย่าต่อไปเลยค่ะม่าเมี่ยวมาเมี่ยวมาเมี่ยวขูดมา Oh, oh.